สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับในวันนี้ผมทับ ในวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft ของ Minecraft กันเช่นเคย ในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีสร้างสนามกอล์ฟกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมวางน้ำแข็งด้วยนะครับคุณผู้ชม เพื่อเป็นการทำให้ลูกกอล์ฟของเรานั้นเลื่อนแล้วก็ตกเหวไป แล้วก็อย่าลืมสร้างรูตรงนี้ด้วย ตัวรักยังไม่รู้ แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ แล้วก็อย่าลืมวางอันนี้ แล้วก็ใส่พลุลงไป แล้วก็วางที่เหยียบลงไป หลังจากนั้นก็วางพรมสีเขียวเลยนะครับปุ๊บก็วางบล็อกอันนี้ทำเป็นขอบเลยนะครับ ต่อมาก็ได้ทำการวางธงเลยนะครับ แล้วก็ได้เวลาสร้างอุปสรรคหลายๆ อย่าง ต่อมาก็ได้เวลาตีกอล์ฟเลย เย่ลงหลุมแล้ว ตูม